พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก พระวาจาพระเจ้านำสู่ความรอด เพราะการรับข่าวดีจากพระสารนำสู่ความรอด โดยต้องมองให้เห็นถึงการเป็นพระผู้ไถ่ของพระเยซูเจ้า ดังที่ในสัปดาห์ที่ผ่านมา พระองค์แสดงให้เห็นพระเมตตาของพระเจ้า โดยอ้างประกาศอิสยาห์ที่มีเนื้อหาหนักแน่น และเน้นถึงการช่วยให้รอด การช่วยเหลือปลดปล่อย และให้มีความหวังสำหรับอนาคต เพื่อเป็นหลักประกันว่ามนุษย์จะมีชีวิตใหม่ พระเจ้าจะสัมผัสกับทุกคน และพระเยซูเจ้าเชิญชวนให้ร่วมมือกับพระองค์ พระองค์ทำทุกสิ่งเพื่อมวลสรรพสิ่ง ในสัปดาห์นี้พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยว่าพระองค์เป็นใคร แต่ปฏิกิริยาของคนทั้งหลายต่างประหลาดใจ และปฏิเสธไม่ยอมรับพระองค์เป็นพระเมสสิยา การกล่าวว่า นี่เป็นลูกของโยเซฟมิใช่หรือ แสดงถึงการเยาะเย้ยพระองค์ ยิ่งเมื่อพระองค์ตรัสอย่างล่วงรู้ถึงความคิดของพวกเขาทั้งหลาย และเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆในอดีตที่พระเจ้าประทานความช่วยเหลือคนอื่นที่ไม่ใช่พวกเขา ยิ่งทำให้พวกเขาไม่พอใจ จนถึงกับขับไล่พระองค์ออกจากศาลธรรม และพยายามจะผลักพระองค์ให้ตกหน้าผา สิ่งที่พระเยซูเจ้าตรัสเป็นไปเพื่อเสนอให้พวกเขาได้พบกับหนทางใหม่ ที่จะนำสู่ความรอด ผู้ที่เปิดใจรับก็จะได้รับความรอด แต่การปฏิเสธของชาวนาซาเรตแสดงถึงการผู้ที่มีตาแต่ไร้การมองเห็น เพราะพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้นำความรอด ด้วยการมีชีวิตใหม่ที่ไม่ใช่เพียงการถือศาสนาอย่างเคร่งครัด แต่ต้องดำเนินชีวิตด้วยความรักด้วย พวกเขาต้องเปิดใจกว้างรับทุกสิ่ง และพร้อมที่จะผ่านเรื่องต่างๆไปพร้อมกับพระองค์ เพื่อจะเป็นพยานถึงพระองค์ด้วยความเข้าใจ แม้จะต้องทนทุกข์ การไม่ยอมรับและขับไล่พระองค์ครั้งแรกนี้ จึงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นการปลุกปั่นและหลอกลวงประชาชนของหัวหน้าฝ่ายศาสนา และก็นำไปสู่การจับพระองค์ไปตรึงกางเขนในที่สุด สิ่งที่พระเยซูเจ้าต้องเจอก็คือเรื่องเดียวกับที่ประกาศกเยเรมีต้องเผชิญ การไม่ยอมรับเรื่องที่เราทุกคนต้องเจอ โดยเฉพาะกับบรรดาคนที่ใกล้ชิดกัน แต่เราต้องวางใจว่า พระเจ้าจะทรงนำเราให้มาผ่านความยากลำบากเหล่านั้นไปได้ เพียงเราทำหน้าที่ประกาศถึงสิ่งที่พระองค์ เหมือนอย่างที่ประกาศกทำ และการประกาศของเราต้องไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่ต้องเป็นการปฏิบัติจนเป็นนิสัยในการดำเนินชีวิตด้วย การที่พระเยซูเจ้าต้องเผชิญกับการต่อต้าน แต่ก็สามารถผ่านพวกเขาไปได้และก็เดินจากไป ทำให้คริสตชนต้องเข้าใจว่า เมื่อพระเจ้าเรียกเรามาติดตามพระองค์ พระองค์ทรงปรารถนาให้เราได้แบกกางเขนติดตามพระเยซูเจ้า ความยุ่งยากที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนั้นสามารถผ่านไปได้ และเป็นโอกาสที่ให้เราได้เป็นพยานอย่างที่พระเยซูเจ้าได้ทำ คือการผ่านพ้นจากสิ่งที่ประดังเข้ามาในชีวิต คริสตชนสามารถยึดมั่นพระเยซูเจ้าในการดำเนินชีวิต มั่นใจ วางใจ และเชื่อในพระองค์ที่ทรงเป็นองค์ความจริง ดังที่พระเจ้าทรงบอกกับประกาศกเยเรมี เมื่อท่านถูกเรียกมาให้ทำกิจการของพระองค์ พระเจ้าทรงเตรียมท่านไว้และประทานพระพรเพื่อการทำหน้าที่ประกาศกในพระนามพระองค์ ท่านทำอย่างที่พระเจ้าทรงนำเพื่อเตือน ตำหนิ และกระตุ้นให้เกิดความดี ประกาศกต้องยึดพระดำรัสของพระเจ้าและปฏิบัติตามอย่างสัตย์ซื่อ พร้อมที่จะทนทุกข์ ยอมรับแม้ความตาย เพื่อให้แผนการความรอดสำเร็จเรียบร้อย สิ่งที่ประกาศกทำคือแบบอย่างการเป็นพยานอย่างเป็นรูปธรรม พระศาสนจักรที่ได้รับพระพรแล้วจึงต้องทำหน้าที่ประกาศกด้วย เพราะในการทำหน้าที่ทุกอย่างจะมีพระสถานอย่างเพียงพอ เราทุกคนจะทำกิจการที่พระเจ้าทรงประทานให้เราได้อย่างดี เมื่อเราเข้าใจในความรักอย่างถูกต้องแท้จริง ดังที่นักบุญเปาโลได้ให้ความหมายและความสำคัญของความรักแก่เราในจดหมายถึงชาวโครินธ์ ความรักที่แท้จริงไม่ใช่ความรักที่เกิดจากเพียงเสน่หา แต่ต้องเป็นความรักดังที่พระเจ้าทรงรักเรา พระเยซูเจ้าองค์ความจริงได้เป็นตัวอย่างการนำทางการปฏิบัติ พระองค์ทรงเผชิญกับทุกสิ่ง แม้แต่การไม่ยอมรับ แต่พระองค์ก็ยังคงรัก คริสตชนต้องให้ความรักในพระเจ้าเป็นพลังชีวิต พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ วันนี้ให้เราภาวนาว่าขอพระเจ้าประทานความช่วยเหลือในเวลาที่เราต้องเผชิญกับการเบียดเบียน การถูกปฏิเสธ ขอให้เราสามารถยืนหยัดเป็นพยานได้ด้วยความรักในพระเจ้า
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาเป็นบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด